ขนมปิดหนึ่งเลยป่าลุงเอ้ย สบายดีป่าลุง พ้อๆ กับช่องบ่าวรุ่งป่าลุง ลืมถือมีดลงมานะลุง
ให้เขางัดนะ เขาปิดลง
โดย
โอ้ย เห็นแล้วนะบัด ได้บ่ มันคือสั่นทั่วๆ ทั่วๆ วะ กล้องนี่กะ แจหักซะ เอาไม้พุ้นนะหำ ฮกเด้ จักมื้อใดจั่งสิได้มาจัดการ ผู้เจ้าบ่ฮู้ บ่อยู่แล้วก็ฮก แจเกือบหัก ขนมมันอะนะ มันเบิดอายุ มันสิมาเทลงหนอง
ปิดหนึ่งพอดี
ที่จริงมันแซ่บเด้ ขนมอันนี้
แม่น
มึงแล่นสอดน้ำซะเด้อ เออ เนี่ยเด้นะ เขาเอามาถิ่มนะ อันหนึ่งนะ เนาะ มันจมบ่วะ หว่านสระไปดู
มันสิมากิน
มันเปื่อยพู้นแหละ
มันต้องกินนะตาล
เออ
เพราะว่ามันหวานเนาะ
มันเป็นขนมปังเด้
ขนาดหมด
ลมเย็นลมหนาว ปลายังอยู่บ่เนาะ หรือว่าสิ้นพระชนม์เบิดแหละ <coughs> สายไฟมันคือหย่อนลงแท้เบาะ
แต่มันอยู่เทิงเนี่ยมันงาม ต้องดึงใหม่ แล้วเฮ็ดมันดึงเลย มันยืดยืดยืด หรือว่าลักมันตาม
มันยังแข็ง ตอนนี้มันกินบ่ได้ดอก มันผุพู้นแหละ ไฟกะดับ แบตโทรศัพท์กะเบิด
ไฟดับ
ไฟดับ
ร้านตากแบตห้องไว้ลืม
ลืมอยู่ไส
อยู่เฮือน
เป็นหวัด เป็นหวัดหากะไคแน่ เออ เออ เหม็นเด้ จนถืกกลิ่น
เก็บไปใช้ต่อนะ
เอาไปโลด ผู้ใดอยากได้ก็ได้ 190 บ่ เขาเขียนไว้ 300 เนาะ ขายปิ๊ดละ 300 มันก็สิไหลไปทั่ว
หลังจากที่มาเก็บกระดูกมื้อนั้นก็บ่ได้มาเลยป้าลุงเอ้ย จักเป็นจั่งใด มาส่องเบิ่ง
สิมาเฮ็ดฮั้วไว้อยู่ จักมื้อใดว่างๆ ก่อน
โดย
เฮ็ดฮั้วอ้อมไว้
ตัวนั้นน่ะของพ่อใหญ่บ่ โดย
ของพ่อใหญ่มาถางกะหก
โดย
โอ้โห
ต้นไม้ต้นนี้ก็ใหญ่คัก โดย ลมเย็นคักเลยบ่ลุงเอ้ย
หนาว
<laughs>
ตากแดดนะไคแน่
คันอยู่แถวต้นไม้นี่ว่าบ่เป็นตาอยู่บ่ลุงเอ้ย มันหนาว
นอนอยู่ในฮ่มบ่ได้เลย นอนอยู่ฮ่มม่วง
โดย โดย ขนาดลานนอนวานนี่ตอน 2-3 โมงก็ยังหนาวสั่น ขนาดมีเสื้อแขนยาวเลย คือลานตอนนี้บ่มีเสื้อแขนยาวแฮงคัก จักสิหนาวส่ำใด คันบ่อยู่ในแดดนะปะลุง
ใช่อีกแน่
ต้นบ่จ๊ะ ตลาดน้อยนะ ลมเย็นคักเด้อปะลุง มานี่ปะลุงก็สิจบคลิปนะปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์
นาทีแล้ว
กดติดตามและรับชมช่องปะลุงนะครับ
บ่พอยังบ่ทันพอ ถ่ายมาถ่ายมา ใช้บีบแต่
คือบ่เห็น
เหี้ยอันนี้
ไผลุง
ตาแดด
อ๋อ โดย
แบตโทรศัพท์กะเบิด โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวลานเมือบ้านก่อนลุง
เมื่อหยัง
เอาแบตสำรองให้ จักสิชาร์จได้ปานใด
แบตสำรองมันสากบ่ได้
อ๋อ โดย สังเกตนี่ กอหน่อไม้ไผ่หรือว่าต้นไม้นะบ่ลุงเนาะ ลมแฮงคักเลย
เหลือแต่ภาพความทรงจำ เหลือแค่เพียงความทรงจำ
มานี่บ่ลุงสิจบคลิปนะบ่ลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมช่องบ่ลุงจบมันเด้อ ขอขอบคุณลุงนะ สบายดี.